มานะครับมาคลิปที่2นะครับเป็นการทำน้ำเขียวแล้วนะครับหลังจากที่เราได้อาหารเรียบร้อยนะครับผม แล้วก็ต้องมาเตรียมน้ำเขียวขยายน้ำเขียวนะครับโดยที่มีอาหาร มีหัวเชื้อน้ำเขียวที่เราเตรียมไว้แล้วนะครับที่มันเขียวแล้วนะครับ มาขยายต่อทำไงดีครับ เริ่มด้วยการ เอาอาหารใส่ขวดครับขวดที่ผมเลือกใช้มี2ขวดนะครับมีแบบ 1.5 หรือถ้าอยากได้เร็วๆนะครับ6 ลิตรเลยเร็วดีนะครับผม คราวนี้ปริมาณอาหารที่เราเติมเข้าไปนะครับก็เติมแค่ถ้าขวดเล็กนะครับ เติมแค่ครึ่งฝาครับ นี่นะครึ่งฝานิดเดียว ต่อไปนะครับขวดใหญ่ เติม1ฝาพอดีเป๊ะเลยนะครับ โอเค1ฝา พอนะครับ คราวนี้น้ำเขียวที่จะใช้นะครับ ก็ จะใช้น้ำเขียว ถ้าเป็นขวดเล็กแบบนี้ใช้แค่แถวนี้พอนะครับผม ถ้าเป็นขวดใหญ่6 ลิตรใช้ประมาณนี้นะครับผม มา เริ่มกันเลยนะครับ เติมน้ำเขียวครับ โอเคแค่นี้พอสำหรับ 1.5 ลิตรนะครับ ส่วน6 ลิตรนะครับเราก็เติม1ข้อก็เพียงพอละ แค่นี้เองนะครับอ่ะไหลหนึ่ง นี่นะครับผม โอเคคราวนี้ก็เอาน้ำมาเติมครับน้ำที่เราเลือกใช้นะครับเป็นน้ำประปาก็ได้น้ำบาดาลก็ได้นะครับ มาเติมกันประปาครับผม สักครู่นะครับเปลี่ยนน้ำก่อน เราก็ ไม่ยากเปิดจากสายยางอย่างนี้เลยนะครับผม ประมาณน้ำที่ใส่นะครับใส่เพียงแค่ ถึงคอขวดตัวนี้นะครับคอ ตัวนี้พอ ไม่เต็มนะครับเพราะเต็มมันเนี่ยไม่มีอากาศหายใจแล้วก็เขียวก็จะตายได้นะครับผม เติมเข้าไป เรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้ปิดฝานะครับ โอเค ฝาปิดแบบหลวมๆนะครับห้ามปิดให้แบบแน่นจนไม่มีอากาศนะครับ แต่ไม่มีออกซิเจนปุ๊บน้ำเขียวก็จะตายเช่นกันนะครับพยายามแบบนี้ ทิ้งไว้ไม่เกิน3วันเขียวแน่นอนนะครับผม ทุกๆวันเช้าเย็นเราก็มาเขย่าให้มัน ช่วยทำแข็งแตกตัวเร็วขึ้นนะครับ นี่พอครบ3วันปุ๊บ หน้าตาก็ได้อย่างนี้ครับเขียวๆปีๆเลยนะครับผม นี่เทียบกันดูนะครับ ระหว่างที่เพิ่งทำกับ ทำแล้วนะครับนี่ โอเค ง่ายๆครับผม3วันรู้เรื่องนะครับผม คลิป2เสร็จแล้วครับผมเดี๋ยวจะมีคลิปต่อไปก็คือเมื่อน้ำเขียวมันเตรียมเสร็จได้แล้วนะครับเราจะ ไปตีออกน้ำเขียวนะครับ จริงๆเราสามารถตีออกตั้งแต่ตรงนี้ได้เลยครับมันจะเปลือง ทำ3วันกดเขียวเนาะให้มันเขียวก่อนแล้วค่อยไปตีออกนะครับตีออกทำไมนะครับตีออกเพื่อจะไล่พวก แอมโมเนียไล่พวกกลิ่นอะไรที่ไม่ต้องการออกนะครับถ้ามีกลิ่นพวกนี้ทำให้แดงจะตายได้นะครับผม โอเคครับคลิป2ประมาณนี้นะครับผมโอเค